แซ่บปานใด <laughs> เออแซ่บแซ่บเลียเลียปากเลยติโอ้แซ่บเลียปากเลยครับแม่ครับ อืม ผมแซ่บเลียปากเลยครับ ปื๊ดติโถ ฮะ จะเอาอีกเหรอ เอาอีกหรือเปล่าอืม ฮะ ผมจะเอาอีกเหรอ เอาอีกแล้วลูก <laughs> นี่ไง อึตึง ตึตึงตึตึง <laughs> ทำไงอ่ะทำไงอ่ะก็คนจับไม่เป็นบอกแล้วว่าให้ฝึกให้จับให้จับอาหารกินเอง ฮะ บอกให้ฝึก เอาจับอาหารกินเองแล้วมันเป็นไรอ่ะ เอ้าก็ไม่บอกให้จับกินเองอ่ะ ยังเถียงอีก นี่มาเถียงอยู่บ่ เนี่ยเถียงเป็นแท้ๆเบ้อเถียงเป็นคือไผวะเถียงเป็นคือตาแมนบ่ เถียงเก่งคือตาแมนติ โอ้ โอ้ จะกินกี่อันบ่กินกี่อัน จะกินอีกเหรอลูก ฮะ กินอีกเหรอ โอ้ เออตึง <laughs> เดี๋ยว <laughs> อ๋อเหรอ โอ้ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอ่ะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณนั่งลงดีๆนั่งลงคอย รู้จักคอยไหม รู้จักไหมคำว่าคอยเนี่ย เออขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนทำไงขอบคุณครับ ขอบคุณครับทำไงคะ ขอบคุณครับทำไงก่อน เอาเอาเอามือขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน หอมกันหอมกันหอมกัน หอมทีนึงหอมทีนึง <laughs> โอ้ย บ่ทันได้ภาษาแล้วเนี่ยบ่ทันได้ภาษาแล้วเนี่ยบ่ทันได้กิริยามารยาทแล้วเนี่ยอืม อืม อืม เอ้า ดึงซะแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อา อร่อยมาก ๆ เลย หือ อุ๊ย อร่อยมาก ๆ เลย อืม มีสองคนดูเดี๋ยวจะลงแล้ว เพราะว่าตาเหลือน้อยมาก มีตาเหลือน้อยมาก ๆ เลย อืม เดี๋ยวลองว่ามีโฆษณาเข้าไหม อืม